3 สาเหตุที่ทำให้การทาครีมไม่เห็นผล ข้อแรก การล้างหน้าไม่สะอาดพอ เวลาที่เราล้างหน้าไม่สะอาดจะมีสิ่งสกปรกหมักหมมอยู่ทำให้การทาครีมหรือว่าแม้แต่เซรั่มหรือผลิตภัณฑ์ชนิดใดก็ตาม ซึมไม่เข้าผิวนะคะ เพราะสิ่งสกปรกบล็อกอยู่หน้าผิวเต็มไปหมดค่ะ ดังนั้นต้องล้างหน้าให้สะอาด 2. เลือกครีมไม่เหมาะกับปัญหาผิวที่เรามี บางคนนะคะ คุณสมบัติของครีมไปอย่างหนึ่ง แต่ปัญหาผิวหน้าเรามาอย่างหนึ่ง มันเหมือนกินยาไม่ตรงจุดไม่ตอบโจทย์กับโรค ดังนั้นต้องเลือกนะคะ ถ้าเป็นฝ้าต้องเลือกสารสกัดที่ลดเม็ดสีเมลานิน ถ้าเป็นสิวเราก็ต้องดูว่าตัวเนี้ยลดสิวหรือเปล่า ถ้าต้องการชุ่มชื้น เราก็ต้องเลือกสารสกัดที่เพิ่มมอยเจอไรเซอร์หรือความชุ่มชื้นค่ะ 3. ใช้ผิดปริมาณหรือผิดวิธีนั่นเอง อย่างกันแดดถ้าเราทาผิดวิธีหรือทาน้อยเกินไปเท่ากับไม่มีประสิทธิภาพในการกันแดด หรือการทาเซรั่มถ้าทาในขณะที่ผิวแห้งเลย ไม่ได้ทาใน 3 นาทีทองทำให้ประสิทธิภาพก็ไม่เต็มที่เช่นกัน ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ แนะนำชุดดูแลฝ้าจาก KETHY 3 ชิ้น 3 ขั้นตอน ปลอดภัยเห็นผลไม่กัดลอก ไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ตัวเนี้ยคนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำหมองคล้ำเลือกได้เลยค่ะ เพราะเขาจะตอบโจทย์ในเรื่องของการลดเม็ดสีเมลานิน โดยที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย ลดฝ้าหน้าต้องไม่แห้ง ตัวนี้จะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น ลดอาการแสบแดงเวลาออกแดดทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้น แล้วก็ทาครีมทาแป้งติดหน้าดีขึ้นด้วย กับเซรั่มใช้เช้าเย็นนะคะ ร่วมกับการทาครีมกันแดด แนะนำตัวนี้เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3+ ไม่มัน ไม่เหนียว ไม่วอก ไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิวในขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัมใช้ได้เป็นเดือนค่ะ สุดท้ายการล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จได้ feeling หน้านุ่มชุ่มชื้นมากๆ จากสมุนไพรว่านนางคำไพรลิ้นทะเลและน้ำผึ้งช่วยลดสิวลดฝ้าได้ด้วยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของฝ้านะคะ ก็แนะนำชุดดูแลฝ้าชุดนี้เลยค่ะ สนใจรีบทักซื้อเลยนะคะ หรือว่าสั่งซื้อเข้ามาก็ยังมีโปรวันแม่แถมฟรีกระเป๋านี่ค่ะ สวยๆ เป็นกระเป๋าสักหลาดยังมีอยู่นะคะ เหลือไม่มากแล้วค่ะ มีจำนวนจำกัดรีบเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ